ทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ยแอร์กี่องศาเนี่ย เอ้า เปิดก็ไม่ติดอีกเนี่ยสงสัยจะต้องโทรตามช่างอีกแล้วเนี่ยล่าสุด2 อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งจะตามมา ฮัลโหลช่างมาดูแอร์ให้หน่อยค่ะไม่รู้เป็นอะไรมันไม่เย็นเลยอะแล้วก็มีน้ำหยดตลอดเวลาเลยค่ะ มาเร็วๆด้วยนะคะร้อนมาก
สวัสดีครับว่าไงคนสวยมีอะไรรับใช้ครับ
แอร์ไม่เย็นอีกแล้วค่ะช่าง
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะแล้วก็มีน้ำรั่วตลอดเวลาพื้นนี่คือเปียกเก้าอี้พังหมดแล้วค่ะต้องทำไงคะวันนี้
โอเคเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
อ่ะไปไปไปไม่ต้องพูดมากไปรีบซ่อมเลยเนี่ยร้อนมากเดี๋ยวโมโหไม่จ่ายตังค์นะ
อ๋อ ลมมันไม่หมุนแจ๊ไปทำอะไรมันวะ
พัดลมไม่ติดแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงฉันไม่ใช่ช่างแล้วคราวก่อนที่คุณมาทำมันโอเคไหมอะ
เฮ้ยรอบที่แล้วผมทำยังติดอยู่เลย
เอาแล้วคุณไปทำอะไรมันทำไมครั้งนี้มันถึงใช้ไม่ได้
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ยังไงนี่คุณเป็นช่างนะ
ไม่รู้แต่จริงไม่จ้างคนอื่นทำเลย
เดี๋ยวก่อน ได้ พูดแบบนี้นะเดี๋ยวคอยดูนะฉันจะหาช่างจากอินเทอร์เน็ตคนอื่นนะเขาซื้อแอร์มาใช้กันเป็นสิบสิบปีไม่มีปัญหานี่เพิ่งซื้อมา3 ปีปีนึงนี่ซ่อมเป็น10 รอบแล้วมั้งเนี่ย
มาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท Use Air Service มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
ก็อยากให้ช่วยล้าง แอร์ค่ะ ก็คือว่าตอนนี้ แอร์มันมีปัญหาค่ะคือหนึ่งเลยมันไม่ค่อยเย็นแล้วก็รู้สึกว่ามีน้ำอ่ะหยดตลอดเวลาร้อนก็ร้อนแล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือคนในบ้านก็คือป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเลยค่ะอยากจะให้ช่วยดูให้นิดนึงได้ไหมอะคะ พี่คะพี่คะเราจำเป็นต้องล้างแอร์หรือเปล่าอะคะ
จำเป็นสิครับ เพราะการล้างแอร์แบบ Use หรือ Use Clean Cashback สะอาดประหยัดไฟเหมือนได้เงินคืน และการล้างแอร์จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกเชื้อโรคต่างๆในแอร์ออกทำให้แอร์เย็นสะอาดปราศจากเชื้อโรคและประหยัดไฟได้จริงครับ
แล้วปีหนึ่งเนี่ยเราต้องล้างแอร์กี่ครั้งเหรอคะ
ควรล้างใหญ่ปีละ 2 ครั้งคือใช้โฟม ฉีดน้ำล้างคอยล์และทะลวงท่อน้ำทิ้ง และล้างย่อย 3 เดือนต่อครั้งคือล้างฟิลเตอร์ และล้างคอยล์ด้วยไอน้ำร้อนครับ
แล้วถ้าเราล้างแอร์เนี่ยเราต้องเติมน้ำยาแอร์ด้วยทุกครั้งเลยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่จำเป็นครับ เพราะระบบทำความเย็นเป็นระบบปิด น้ำยาหรือสารทำความเย็นจะหมุนเวียนในระบบไม่รั่วซึมไปไหนครับ แต่อาจจะรั่วซึมบ้าง 5-10 ปอนด์แต่ถ้ามากกว่านั้นต้องแก้ไขครับ
โอ้ยนี่มันพรหมลิขิตชัดๆเลยอะที่ทำให้เราได้มาเจอกัน เอาเป็นว่าใครอยากเจองานดีแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปได้ค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะ พิมพ์ Use Air Service ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Line แอดก็ได้ค่ะ พิมพ์ @useair แล้วก็ทักไปได้เลยค่ะ
หลังจากวันนี้อีก 6 เดือน ทางเราขออนุญาตติดต่อกลับมาหาคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ
แหมจริงๆก็ติดต่อมาได้ทุกๆ 6 นาทีเลยค่ะ
Use New Generation Service ช่างแอร์เจนใหม่ ใส่ใจบริการ มาตรฐานระดับสากล